สวัสดีครับผมอาร์ทท่อซิ่งอยากวิ่งคลิกนะฮะตามหาตีนปลายที่หายไปนะครับคันนี้มาไล่ท่อกับเราทั้งระบบแล้วนะครับ ต้องบอกก่อนเจ้าของคันนี้ชอบ drag 402 เมตรมากมานะฮะแต่จะลงในรุ่นเกียร์ออโต้นะครับคันนี้ก็โอเคผมว่าเขาก็ได้ถ้วยมาระดับหนึ่งเลย เขาบอกว่า0ถึง200 เมตร 1 เมตรเนี่ยดีมากเลย อยากหาตามหาตีนปลายที่หายไปนะฮะเราก็เลยไล่กันใหม่นะตอนแรกรถอ่ะกำลังยังไม่เยอะนะครับปลายท่อเราจะเป็นไส้สูตรหนึ่งพักกลางเป็นอีกสูตรหนึ่งนะครับ แต่ตอนนี้นะฮะเราจะขยับปรับเปลี่ยนนะฮะตามหาตีนปลายที่หายไปนะฮะเราจะขยับพักกลางใหม่ เอาเรียกว่าให้มันโฟอากาศดียิ่งขึ้นนะฮะก็ต้องเรียกว่า ต้นอาจจะติดหนึ่งนะฮะที่หายไปแต่ตีนปลายมาแน่นอนนะครับ ผมก็มองเห็นเป็นว่าถ้าใส่พักตัวเนี้ย เวลาเราน่าจะได้นะครับ quarter mile ที่ลงขึ้นนะครับ เดี๋ยวจะต้องให้เจ้าของไปติดตามนะฮะยังไงฝากด้วยนะครับ ไปได้เรื่องไงต้องบอกกันนะและสูตรนี้ผมว่าต้องได้แน่นอน ประมาณนี้นะครับ เพื่อนๆคนไหนนะฮะ ต้องการไล่รถนะฮะไล่ท่อจะไว้วิ่ง drag หรือว่าไว้ใช้งานเนี่ยบอกเราได้เลยนะ step เครื่องหรือการทำรถ หรือต้องการบอกเจตจำนงเลยว่าเอาไปแข่งหรือว่าไปแบบไหนนะครับ สนใจยังไงมาท่อซิ่งกับพักกลางสูตรออโต้ซิ่งเรานะฮะไม่ผิดหวังทุกคันแน่นอน